การแก้ไขหรือการขัดเกลา ก็ขัดเกลาด้วยการมีดวงตาเห็นธรรม เห็นภพน้อยๆในแต่ละขณะผัสสะที่เกิดขึ้นตรงหน้านี่แหละค่ะ แล้วเปลี่ยนแปลงนิสัย เปลี่ยนแปลงการกระทำ การเกิดขึ้นของภพน้อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะอวิชชาตัณหาอุปทานเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเขารู้ตัวว่าเขาอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ เขาจึงต้องดำเนินการให้นิสัย การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คล้องจองกันกับการเกิดอวิชชาตัณหาอุปทานทุกครั้งที่เกิดผัสสะ ภพชาติจึงอยู่ณตรงนั้น ถ้าคุณไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งนี้หรือรู้เห็นแค่ครั้งเดียว นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจบกิจ แต่นั่นแปลว่าคุณเริ่มเข้าใจ แต่คุณต้องอาศัยสิ่งนั้นแหละค่ะ ใช้งานมันเห็นทุกผัสสะเลย การขัดเกลาจึงเกิดขึ้นจากการที่คุณมีดวงตาเห็นธรรมก่อน ตื่นรู้ก่อนเป็นอันดับแรก แล้วคุณเห็นโทษของการสร้างภพน้อยๆในแต่ละขณะผัสสะที่เกิดขึ้น แล้วต้องอาศัยกำลังในการเปลี่ยนวิถี นิสัย ความเป็นไป ทางมโนกรรม วจีกรรม และกายกรรมให้บริสุทธิ์ ทั้งสามสิ่งจะต้องบริสุทธิ์คล้องจองกับการดำเนินชีวิตที่เป็นไปด้วยทางสัมมาที่มีสติสมาธิปัญญาควบคู่กำกับในทุกผัสสะที่เกิดขึ้น คุณจะต้องเห็นภพต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ คือแดนเกิด เมื่อคุณควบคุมภพน้อยๆเหล่านี้ได้ ภพใหญ่ก็จะไม่มีที่เกิดให้คุณไปแสวงหาที่ไหนอีก